ถามโยมบางคนว่าเรียนจบอะไรมา นายโยมเขาบอกว่ายังเรียนไม่จบเลยเพราะชีวิตมันคือการศึกษา ต้องเรียนไปจนกระทั่งตายกันไปทีเดียว นะจบอะไรมายังไม่จบ นะมองเห็นยอดเขาตรงนี้โยมนั่งรถผ่านบ่อยๆที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจันทบุรี นี่บ่งบอกถึงความชุ่มชื้นมากเลยนะแล้วก็มีอะไรเยอะแยะทีเดียวบนยอดเขาเนี่ย มีอะไรเยอะแยะเลย บนความเยอะแยะเหล่านี้ มันเหมือนกับองค์ประกอบของทุกอย่างในโลกนี้ในจักรวาลเนี่ยว่ามันมีเรื่องที่เราต้องศึกษามีเรื่องที่เราต้องเล่าเรียนอีกเยอะแยะเหลือเกิน นะในการศึกษาในการเล่าเรียน ล้วนแต่ จะต้อง ใช้สติใช้ปัญญา นะแต่ทั้งหมดทั้งมวลในโลกนี้ที่เราบอกว่าคนเขาถามว่าเรียนจบอะไรมายังไม่จบ ฉันยังเรียนไม่จบต่อให้ฉันจบปริญญาเอกฉันก็ยังเรียนไม่จบเพราะว่าชีวิตมันคือการศึกษาเจอเรื่องใหม่ก็ต้องศึกษากับเรื่องใหม่เจอคนใหม่เจอเหตุการณ์ใหม่เจอสถานการณ์ใหม่ก็ล้วนแต่ต้องศึกษาทั้งนั้นนะเราเห็นป่าเขาใหญ่กว้างโตใหญ่โตขนาดนี้เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่า มันมีเรื่องที่เราต้องศึกษาเกี่ยวกับตรงนั้นนะอีกเยอะแต่สุดท้ายจริงๆเรื่องที่ต้องศึกษาทั้งโลกทั้งจักรวาล พระพุทธเจ้าก็ตรัสแล้วว่ามันก็มามีศูนย์รวมอยู่ที่ใจ นะถ้าศูนย์รวมอยู่ที่ใจก็คือนะสิ่งที่เรากำลังจะเจอกระทบด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจ นี่คือเรื่องที่เราจะต้องศึกษาที่ตาหูจมูกลิ้นกาย ศูนย์รวมมาอยู่ที่ใจว่าตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสกายถูกต้องสัมผัสแล้วใจคิดอะไรกับในขณะที่การสัมผัสนั้นๆในโลกนี้ ฉะนั้นในโลกนี้มันก็มีเรื่องศึกษาเหมือนกับเขาใหญ่ๆตรงนี้นะบ่งบอกถึงความชุ่มชื้นแต่ก็ นะต้องอาศัยลักษณะของการมาศึกษาคือการดูใจตัวเองว่าขณะนี้กำลังกระทบอารมณ์แล้วเกิดโลภโกรธหลง นะหรือว่ามีสภาวะใจที่เป็นอย่างไร และเรียนรู้ศึกษาต่อไปว่าเมื่อเกิดอารมณ์ใดเกิดขึ้น นะก็ใช้สติในการกำหนดรู้ นะไม่ไปปรุงแต่งเพิ่มเติมนะในฝ่ายดีก็ดีจนเหลืองหลงในฝ่ายไม่ดีก็ไม่ดีซะจนเสียหายนะก็เลยกลายเป็นว่า ถ้าวันนี้เราจะศึกษาเรื่องอะไรก็ตามทีพระพุทธเจ้า เน้นสอนเราเหลือเกินว่าโลกจะกว้างขนาดไหนเขาจะใหญ่โตกว้างขนาดไหนขุนเขาจะยิ่งใหญ่เพียงใด ก็อุปมาให้ได้เหมือนกับโลกนี้ว่าจริงๆแล้วเรื่องที่เราต้องเรียนรู้ต้องศึกษา ก็มีจุดศูนย์รวมอยู่ที่ใจตัวเองบางครั้ง ไปหาหมอว่าทำไมจับตรงไหนก็เจ็บจับตรงไหนก็เจ็บจับตรงไหนก็เจ็บหมอตรวจดูทั้งร่างกายแล้วปรากฏว่ามีเจ็บอยู่ที่เดียวก็คือเจ็บนิ้วนิ้วหักพอนิ้วหักก็จับตรงไหนก็เจ็บไปหมด งั้นทำไมกระทบกับสิ่งนั้นเกี่ยวข้องกับสิ่งนั้นเกี่ยวข้องกับสิ่งนั้นทำไมเป็นทุกข์เพราะมันทุกข์ที่ใจ เมื่อทุกข์ที่ใจอย่างเดียวเท่านั้นใจไม่เก่งอย่างเดียวใจไม่ฉลาดอย่างเดียวมันก็กลายเป็นเกี่ยวข้องกับอะไรก็เหมือนกับทุกข์ไปหมดทั้งโลกฉะนั้นถ้าใครถามว่าเรียนจบอะไรมาบอกได้เลยว่ายังเรียนไม่จบชีวิตนี้ยังต้องเรียนกันอีกยาวนานเหลือเกิน แต่มันจะจบได้ง่ายถ้าหากว่ามาเรียนรู้และศึกษาที่ใจ แล้วก็เข้าใจว่าอะไรอะไร มันก็เป็นเพียงแค่สิ่งมากระทบให้เรารู้และทำจิตให้เป็นภาวะที่ไม่ขึ้นไม่ลงไม่โลภไม่โกรธไม่หลงอยู่ตรงกลางๆให้บ่อยที่สุดนั่นคือการสะสมหน่วยกิตของพระนิพพาน นะมองเห็นขุนเขาที่ยิ่งใหญ่วันนี้ก็เป็นข้อคิดว่าเราทุกคนล้วนเรียนไม่จบยังต้องเรียนกันต่อไปเรื่อยๆ ขออนุโมทนาบุญกับการเดินทางทุกการเดินทางของเราทุกๆคน